สวัสดีจ้ามาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศ Amado เย้ โอ้วันนี้ยาวนาน
ทำไมหน้าตาดูดีใจเหรอเราว่าเรา
วันนี้ยาวนานมากนะครับอ่าระหว่างนะฮะนี่ออฟฟิศของเรานะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นนะฮะ Amado อะไร เงินตก นี่นะ สีหนอนี้นะครับเขามาสต็อก Amado คอลลาเจนกันนะครับเพราะว่าของเพิ่งเข้าออฟฟิศเมื่อตะกี้นี้เลย เมื่อตะกี้นี้เลยนะนะครับตอนนี้ คอลลาเจนเข้าเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอาของกันสดๆนะแล้วก็ตัวแทนที่สั่งเอาไว้ทั่วประเทศนะครับรอรับของได้เลยพรุ่งนี้ทยอยส่งตามคิวโอน ใช่ไหม
บางคนเขามารับที่ออฟฟิศ
พรุ่งนี้ก็มารับที่ออฟฟิศได้เลย
เพราะว่า ไม่ของไม่ทันใจ
พรุ่งนี้หนูนาตัดสินแล้วว่าน้ำหนักลงกี่โล
กะว่าจะเอาห้าโล
เอาห้าโลก็ สองพันห้าร้อย นะฮะน้องตองทำสีผมใหม่แล้วคุณวันนะฮะอันนี้ พี่พาวเวอร์ของเรานะครับกำลังตรวจนับเงินสดนะฮะที่เอามาสต็อก Amado สด
อ้าวพี่บุ๋มไม่ครบขาดไปแสนหนึ่ง
ๆโอ้
อยู่ในกระเป๋าพี่พาวไม่ใช่อะไร
อัม นี่นับกันสดๆเลยนะฮะอำนวยความสะดวกเครื่องนี้ import มา
จากประเทศ
กวางโจว
ไทย
กวางโจวนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆกาเน่นี่สามแถมหนึ่งอยู่นะใกล้จะขาดตลาดแล้ว
ทั้งกู้แล้วขาว
พูดแล้วขาวแต่ตอนนี้เราวันนี้เราเป็นคอลลาเจน day คอลลาเจนแห่งชาตินะครับ เออ <laughs> โอ้นี่สต็อกของกันอย่างนี้เลยนะครับดูหน้าพวกเขาไว้ โหดมากกลัวของหมดครับมาดักเอาที่ออฟฟิศ
นี่วันนี้เขามาเลือกรถแล้วนะ
เลือกรถแล้วไหนดูโบชัวร์หน่อย
วัน
เก็บไปแล้วเหรอ เอามานี่เอามานี่ ตัวแทน Amado นะครับ
เอามานี่มานี่
สิ้นปีนี้นะฮะเดือนตุลาคมเตรียมตัวรับเบนซ์ นี่ซี
สอง
แอล เอ สองห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แล้วก็ เอส แอล ซี นะครับก็เลือกสีเลือกเบาะกันเรียบร้อย
รุ่นนี้ปะ รุ่นนี้ปะ
แต่ว่าตอนนี้สองห้าศูนย์นี่ไม่ขนามือสีหนอนี้แล้ว กำลังจะอัพ
จะบอกอะไรให้ปะ
อัพเป็นรุ่นท็อป
จริงๆแล้ว ซี เอฟ โอ หนูอะดูรุ่นนี้เอาไว้
เหรอ
แต่ว่ากราฟิกหนูอะใจดี
เลยทำผิด
ทำ ทำรุ่นนี้ให้
ไม่ปรึกษากันเลย
เลยเหงื่อตกอย่างที่เห็นครับ
เอออ่ะ โอเคเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะพาไปบุกสต็อก Amado กันเย
เฮ้
้ อ่าเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนของ Amado นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของ Customer Relation นะครับเป็นโซนที่พนักงานส่วนตัวเนี่ยจะดูแลยอดขายของตัวแทนทุกๆท่านเนาะอย่างอันนี้คุณแชมป์คุณแชมป์มานานยัง
เพิ่งเข้าเป็น วี ไอ พี ค่ะเพิ่งขึ้นเป็นวี
คุณแชมป์เพิ่งสมัครเป็น
ไอ พี ครั้งแรกเลย
วี ไอ พี วันนี้เลยเนี่ย ยี่สิบห้าเมื่อเมื่อหลายวันก่อน สี่ห้า วันที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเดือน
ก็จะมีเลยว่าทุกคนเนี่ยสต็อกของไปเท่าไหร่นะครับนี่ให้ดูว่าสต็อกมาแสนห้ากว่านะครับใครที่เติบโตจากสต็อกเนี่ยเราให้สต็อกอ่าเป็น วี ไอ พี แค่แสนห้าก็ขึ้นได้แล้ว ไหนดูของตองสิ นี่ โอ้โห นี่ทำอะไรอยู่คะ
คียอดค่ะ
คีย์ยอดอยู่นะ อันนี้คือออเดอร์สดๆร้อนๆของวันนี้นะฮะสามสิบเดือนแปดนะครับ ตั้งแต่เวลา เที่ยงเที่ยงยี่สิบเจ็ดนาทีนะ
ค่ะ
คุณดนุภา หนึ่ง เอ อรอรพันธ์พี่จิ๊บ อี เอ นี่ใครกรดาจากที่สปปลาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอวรภา ลุงอรุณ สุทธินันท์อรพันธ์สองบินเลยเหรอวันนี้
ใช่ค่ะ
จิดาภานี่ใคร
คุณเจนค่ะ
อ๋อ พี่เจนนะฮะ โอ้นี่วันนี้หลายบินนะครับ ดูยอดรวมนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับ Amado นะครับ เอยอดเงินนะฮะ นี่ก็เป็นพนักงานส่วนตัว
ตองอายุเท่าไหร่
ให้ทายว่าตองอายุเท่าไหร่
ไม่เอาแล้ว
ไหนตองทายอายุเท่าไหร่
สิบสี่ค่ะ
ถุย <laughs> ส่วนอันนี้หนูแนนนะฮะ หนูแนนนี่เป็น พนักงานส่วนตัวของสี่หนอนี่นะฮะ <laughs> ครบไหมท่าน
ครบค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท เย้
อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก้อนหนึ่งอ้าว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ
ไม่ไม่เกี่ยวเกี่ยว
เมื่อจ่ายเงินแล้วเราก็ต้องพาไปบุกรังของ Amado ฮะ ไปแนนไป พาไปถ่ายรูปที่สต็อก Amado Amado ตามมาเลยฮะ ตามมาเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราพัฒนาไปไกลมาก อันนี้คือ โซนรับตัวแทนนะครับ มานั่ง คุยกัน แล้วก็อันนี้ตึกแรกเลยข้างบนมีพ่อพระพิฆเนศอยู่นะ ชั้นสองตอนนี้เป็นการตลาด ชั้นสามห้องประชุม
ฉันรักเธอล่ะ
ฉันรักเธออยู่ตรงนี้แหละ นี่นะฮะ นี่ไปไปไปถอยทะเบียนใหม่มาแล้ว อันนี้ตึกสองห้องทำงานผมอยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับ ไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นมาเลยตั้งแต่กลับมา นี่รถคันแรกนะฮะ แล้วก็รถส่งของคันใหม่นี่
แล้วเหรอยัง
เผื่อใครแทงหวย
อะไรรถใหม่
รถส่งของคันใหม่ฮะเจ็ดห้า
อ้าวคันเดียวไม่พอแล้ว
อ่า
สมัครเป็นพนักงานขับรถได้
คันนี้จะแปะ Amado Skin
อ๋อ
เอาไว้ส่ง Amado Skin เลย
สโตร์
คันที่สอง อันนี้ตึกที่สามของเรานะครับ เป็นตึกสต็อกเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูและ ตึกที่สี่นะกำลังบูรณะข้างในอยู่นะครับทำเป็นไปรษณีย์ไทย สี่ตึกแล้ววันนี้ นี่
ใครวะเหรอ
โอ้ยแอร์เย็นมากอ่ะ ถ่ายหน้าตัวเองก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ตามมา
ไปไม่ได้แล้ว เอามาเดอร์ขวางทาง
ตอนนี้ตึกแตก
ที่ที่จะส่งวันนี้นะคะ
ตอนนี้ตึกแตกนะฮะ ชั้นสองเราเก็บอะไรอยู่ โอ้โห นี่แค่ขึ้นมาก็ตันแล้ว ขึ้นมาก็ตันแล้ว ตายแล้ว แล้วจะเดินยังไงเนี่ย เออ ห้องนี้อะไร
ขอให้ถ่ายรูป
อ๋อ ห้องนี้เป็น skin ใช่ไหม
อันนี้เพิ่งมาสดๆเลยค่ะ
อันนี้เนี่ย กล่องนี้ Amado Skin ทั้งหมดเลยนะครับ
เมื่อก่อนห้องนี้เป็นห้อง gaming
และนี่เลย Amado คอลลาเจน พร้อมส่งวันนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นของสี่หนอนี้หมดเลย
เหมือนกูสมบัติเลยเนาะ
เอาไปถ่ายรูปตามอัธยาศัย
เขาเขาเป็นเจ้าของ
เหมือนเตียง
ขึ้นไป
แบรนด์
ทองอ่ะ
นอนแล้วแบบคอนเสิร์ตได้ไหมหลาย
มายืนถ่ายรูปตามอัธยาศัยเลยฮะเอาซ่อเป็นพรีเซนเตอร์หลักครับ
นะ
พอดีผมเนี่ยเอ่ออยู่ฝั่งลดความอ้วนฮะ
ตามหารีวิวคนต่อไป
ตามหารีวิวกันต่อไป
เออ
เอามุมไหน
งง งงไปหมดเลย
มุมนี้ไหม
ไหนกล้องอยู่ที่ใครอ่ะ
มุมไหนดี
นี่
กล้องกล้องอยู่ตรงนั้นเหรอ
เราอยาก ไม่ใช่เราอยากอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายจากมุมนั้นเข้ามา
เอาพี่บุ๋มก่อนไหม
อ่า
รับฝั่งนี้ไหม
อันนี้ไง
โอ้เยอะมากอ่ะ วันนี้นะครับซื้อห้าแถมหนึ่งนะครับรีบ inbox มาเลย add ไลน์มา
ประกาศประกาศ
อ่าพูดภาษาอีสานหน่อย
สวัสดีจ้า
เชิญชวนมากิน Amado คอลลาเจนห้าแถมหนึ่ง
มื้อนี้คอลลาเจนเขามาได้อจ้า เปิดขายวันที่หนึ่งเด้อจ้า
เออ
มาหลายๆหาแถมหนึ่งจ้า
โปรโมชั่นอีหยัง
หาแถมหนึ่งจ้า
อ่าแถมหนึ่งนะเออ
จ้า
พี่ก้องไม่ยอมพี่ก้องบอกว่า
อ่ะ
พี่ก้องไม่ยอมค่ะ
เขาขอว่าวบ้าง
อ่าขอว่าว่าบ้างว่าบ้าง
อหย่าง ห้าแถมหนึ่ง บอกว่าเป็น
ชัดมาก
อย่าให้เรา
อันนี้ box set นะครับเอ่อ เพื่ออันนี้ร้อยเซตของพี่พี่เตือนป่ะใช่ไหม
เอาเอาให้เห็นนี้ด้วยนะ
พี่เตือน อ่ะ
เขาเรียกอะไรเออ
นี่ห้าแถมหนึ่ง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  ให้ดูสดๆร้อนๆนะครับเป็นพรีเมียมคอลลาเจน
แฮ่
นะครับมีล็อตการผลิตชัดเจนอย.ชัดเจนนะฮะ จริงๆหลังกระป๋องเนี่ยพันเจ็ดเอาไว้ขายต่างประเทศนะฮะ
กล้องมือถือ
จี เอ็ม พี มีหมด
ต้องแบบเขาเรียกอะไรงัด
กล้องมือถือมาหน่อย
อ่
เขาเรียก
ได้ยิ
า
งัดจาก
นสั่งไหม
คอลลาเจนไตรเปปไทด์
มันต้องงัดจากมุมนั้นมันจะได้สวยๆอะค่ะ
โอ้ยเยอะมากเลย
นี่
เล็กเหรอ
ไฮโดรฟิตคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะฮะ
ดีแล้วไงได้เลย
อ่า
รวมกันแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
หนึ่งสอง
นี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
นะ
โอ้โห
หนึ่งสอง
อ่ะโฆษณาแอร์เบอร์ห้าให้เขาด้วยนะฮะ
หนึ่งสอง
เออ
โอเคหนึ่งส่อง
นี ระหว่างนี้ขอขึ้นไปเนียนชั้นสามก่อนลกไหม นิดหน่อย <laughs> ขึ้นไปเนียนก่อนนะฮะอันนี้อะไรเงี้ยโอ้เดินไม่ได้แล้ว อ่ะ นี่ให้พาทัวร์นะครับ ตัวแทน Amado ยังรับสมัครอยู่นะฮะ เออลิลลี่สวัสดีค่ะ Happy birthday to you เพิ่งอายุยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะฮะ นี่อันนี้ก็แพ็คของอยู่นี่ Amado ไฟเบอร์นะครับจะหมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้แหละ นะอันนี้อะไรในกล่อง
การนี้ค่ะ
อ๋อกาเน่กาเน่สามแถมหนึ่งนะครับอันนี้คนสั่งเหรอ
ค่ะ ค่ะ
แพ็คอยู่นะฮะ
ค่ะ
นี่ อันนี้พี่ฮอตของเรา manager สวัสดีครับ <laughs> ดูใบเสร็จแต่ละวันนะฮะ ของจริงนะครับพวกเราไม่ใช่บริษัทกิ๊กก๊อกนะฮะ ไม่ใช่เน็ตไอดอลนะฮะเราเป็น นักธุรกิจนะครับ นี่อันนี้สต็อกนะครับ แล้วก็มีชั้นสี่อีก สต็อกเนี่ยรวมๆแล้วที่ตึกนี่ประมาณสิบกว่าล้าน นี่พอแพ็คเสร็จก็จะมีใบเสร็จให้อย่างนี้ด้วย นะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเพราะว่า เราส่งรอบวันนี้ไปแล้วนะครับ
ส่งรอบ เอ ซี ซี ไปแล้วค่ะ
ใช่ ทุกวันนี้เราจะส่งหมด ช่วงประมาณสี่ครึ่งก็หมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะรอบเย็นก็จะเป็นเคอรี่ค่ะ
อ่านี่ สั่งคอลลาเจนปุ๊บ มีโบชัวเอ้ยไม่ใช่การเน่นะฮะ มีโบชัวให้ด้วย คู่และขาวสามแถมหนึ่งนะครับใครจะเอานะฮะ ไปแล้ว ชั้นสี่ก็เป็นสต็อกแต่ว่า เราไม่ขึ้นไปดีกว่า ไม่น่าจะไหวแล้ว อ่ะ กลับไปดูพี่ๆเขาถ่ายคอลลาเจนกันต่อ นี่คอลลาเจนนะฮะ นี่ก็คอลลาเจนนะครับ อันนี้อะไรรอส่งเหรอ
ครับผม
อ๋อ นี่รอส่ง
ส่งวันนี้เอ้ยส่งพรุ่งนี้เช้า
ส่งพรุ่งนี้เช้าครับ
ส่งพรุ่งนี้เช้า
คือมันแน่นมากจนต้องแบบบันได
แน่นมาก อ่ะ นี่คิวพี่ต้นแล้ว Amado เอ บี สั่งผิวนี่อะไร ห้า เอ อ่ะเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
ห้า เอ กับ
ห้า เอ กับ เก้า เอ อืม อ่ะ เออ มุมสวยเว้ย
ต้องถ่ายใกล้ๆอ่ะ
เปลี่ยนมุมได้นะ ตาม feel เลยครับ เพราะว่ามาวันนี้ก็หมดวันนี้ นี่เดี๋ยวแพ็คแล้วพรุ่งนี้เตรียมส่ง เอ็น ที ซี Kerry และไปรษณีย์ไทย
อืม
ไหนขอดูรูปที่ถ่ายมาหน่อยฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมด
โอ้โ
นี
แล้วอ่ะ โอ้เออ่เออเฮ้ยมุม
ห
มุมพี่ก้องสวยอยู่นะ
เอ
อืม
อหลู่เรื่องหลู่เรื่อง
แล้วคืออะไรเนี่ยไอ้คนข้างหลังอะ
ดูเรื่องเลย
เออ
ต้องถ่ายแบบว่า
ไอ้เสื้อดำกางเกงยีนคืออะไร
อ่ะเปลี่ยนมุมฮะ ส่วนอันนี้เนี่ย เป็น Amado Skin Expert นะฮะ เป็นครีมผ่านการตรวจ ผ่านการตรวจเรียบร้อยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็พร้อมส่งแล้วเราก็เปิดแอร์ให้สินค้าเราเนี่ยทุกวันทุกชั่วโมงสลับกัน ทีละเครื่องนะฮะ เพราะว่าต้องเก็บอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้คุณภาพของสินค้าได้นะฮะ
ขอสักอันเลยนะ
เอาค้างไว้พี่ค้างไว้ เออ เออยิ้มหน่อยยิ้มแฮ่
มีความดีใจกับการรอคอย
อ่ะ สามีภรรยาคู่นี้เขาก็เนาะ
ฟินอะ
รักกันดีเนาะอ่ะ เอออ่ะอาแนนช่วยพี่เขาหน่อยอ่ะ
ผมบอง
สองคนนี้นี่สต็อกของไปเอ่อคนนี้นี่เฉียดยี่สิบล้านแล้วมั้งใช่ไหม
อืม
แต่คนคู่นี้นี่ไปแล้วไปไกลแล้ว
เกินยี่สิบแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้วนะฮะ สู้เขา อันนี้ box set นะครับเผื่อใครอยากได้เซตสามเดือนนะฮะ
อืมทำไมอันนี้มันเกินมากระป๋องเลยอะ
นี่ เซตสามเดือน
อ๋อ มาจากมุมนั้นใช่ปะ
อ่าเซตสามเดือนเนี่ยจริงๆเกือบหมื่นแต่ถ้าใครซื้อเซตนี้เหลือ แปดพันห้าร้อย จริงๆแล้วจะเอาไว้ส่งต่างประเทศนะครับก็คือประเทศนี้นี่เองนี้เฮา เช่เช่นี่เหมือนไรเลย
เนี่ยท่องได้แค่ประโยคเดียว
นะฮะแจ็คหงอซาสีเออทันซื่ออุริชื่อปาจิสือ
กดได้จริงหรือเปล่า
เชิญนางแบบ
มา
เชิญนางแบบครับดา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  ใครจะสั่ง Amado นะครับ ตอนนี้คอลลาเจนโปรโมชั่นอะไร
ห้าแถมหนึ่ง
อ่ารีบสั่งเลยนะฮะวันนี้วันเดียวเลยนะครับ
ซื้อหนึ่งแถมห้าราคาสองสี่ห้าศูนย์
<laughs> อ่ารีบสั่งมาแล้วกันเดี๋ยว ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันพฤหัสเรากลับมาเจอกันแต่พรุ่งนี้เนี่ยติดตาม Facebook ผมไว้ดีนะครับผมจะเชิญชวนเพื่อนๆมาดู Fan Day แฟนกันแค่วันเดียวฟรีเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยที่นั่งเลยมาพบกับผมนะฮะแล้วก็โฟจากโอดามาไลฟ์นะครับแล้วก็น้องอลิส
เฮ้ย จริง ๆ ลงนอนได้นะ
รวมถึงใครอีกอะ รวมถึงใครอีกอะ โฟเชนอลิสเจม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับให้อีกแค่หนึ่งร้อยที่นั่งเท่านั้นที่ เอส เอฟ Crystal Park เลียบทางด่วนนะครับไปดูหนังแบบชีวิตติดหรูนะฮะที่โรงดีๆแบบเอ่อ high-end นิดนึงนะฮะมี first class ด้วยนะครับ Amado ปิดโรงให้เลยนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ไปแล้ว bye bye
บ๊ายบาย